เอามาเลยจ้า ล๊อตเตอรี่พารวย มาพ้อกันเช้านี้อีกเลยเนาะ ยายสิพาเริ่มเลยเด้อ ตัวนี้นี่ถ้าไผได้เบิ่งวิดีโอสั้น สิเห็นยายลงไว้ ตัวนี้คือยายปริ้นออกมา มันสิออกหมดปี ออกหมดปีคือ 1359 เนาะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่ง เป็นแบบที่หนึ่งเด้อ เพราะว่ายายลงก่อนหน้านี้ ตัวนี้คือแบบที่สอง อันนี้ได้มาใหม่ ได้ของเล่นมาใหม่ ตัวนี้มันสิมี เอาอันที่หนึ่งละกัน อันที่หนึ่งก่อนเนาะ 1359 มันสิมี 14 15 17 18 19 34 35 37 38 39 56 57 58 59 11 33 55 99 เลขเป๋ามันสิมีสี่โต คือตัวนี้แหละ บาดนี้หลักเก้าก็สิมี 90 ยาวลงมาฮอด 98 เลย ตัวนี้สิหลายแน่ อันนี้ให้เป็นแบบที่หนึ่งละกันนะคะ แบบที่สอง หลักหนึ่งคือกัน 1359 คือกัน แต่ว่ามันสิแตกต่างจากตัวนี้แน่นะคะ ก็สิมี 10 12 14 16 17 18 30 32 34 36 37 38 50 52 54 56 57 58 90 92 94 96 97 98 นะคะ บาดนี้ยายเอาสองอันนี้ มาเบิ่งว่าตัวใดที่มันตรงกัน ตัวที่มันตรงกัน แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองตรงกันมันสิมี 14 17 18 34 37 38 56 57 58 90 92 96 97 98 ตัวนี้นี่มันสิ ตัวนี้มันสิรวมให้เฮาเลยคือ คู่คี่ แล้วก็คี่คี่ คู่คู่มันสิรวมในกันในนี้เลย บาดนี้ ตัวที่ยายวงไว้ ตัวที่ยายวงไว้ วงไว้นี่คือมันออก เฮามาเริ่มเลยว่าวันที่ 17 มกราเนาะ วันอังคาร มันออก 51947 519 ตัวนี้มีนะ 519 เนาะ ตัวนี้ก็ออกตัวกลับ 519 ตัวนี้ 519 47 ตัวนี้บ่ได้มี แต่ว่าสิจั่งใดก็ซ่าง ตาม อันนี้คือความคิดของยายเนาะ มันก็ยังอยู่ในหลัก 1 3 5 9 คือเก่า หลัก 1 ก็แม่น หลัก 9 ก็แม่นเนาะ บาดนี้วันที่ 1 กุมภา มันออก 411 92 411 11 คือตัวนี้ 92 นะคะ 92 ตัวนี้มันเข้าทั้งแบบ 1 แบบ 2 16 กุมภา 417 กับ 80 417 นะคะ 17 17 80 บ่ เฮาบ่มีทั้งสองอันเลย 1 มีนา 52 กับ 55 52 52 เฮามี ตัวนี้อันหนึ่ง 55 เฮามี ก็แสดงว่าเข้าทั้งสองอัน พอ 16 มีนา 73 73 เนาะ บนล่าง 73 ตัวนี้เฮาก็มี 73 ตัวนี้เฮาก็มี 1 เมษา 07 99 99 เฮามี แต่ตัวนี้มันก็ยังคงหลักเก้าอยู่คือเก่าเนาะ คือถ้าผู้ใดมีสามหลักนี่นะคะ มีสามหลักนี่โอกาสมีโชคเลย โอกาสมีโชค บาดนี้มา 16 เมษา 16 เมษา 0671 0671 71 มันก็มาเป็นตัวนี้เนาะ ออก ตัวนี้ออกตัวกลับ บ่ 71 71 ตัวนี้ก็ 71 เนาะ 16 เมษา บาดนี้ก็มา 2 พฤษภา เมื่อกี้ 01965 19 ตัวนี้ก็เข้าเนาะ 19 ตัวนี้เท่ากับ 65 65 มันก็โอเคอยู่ มันก็แตกต่างกันนิดหน่อย แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าที่เอามาให้เบิ่ง มันสำคัญอยู่ตรงนี้ อันนี้คือความคิดของยาย ยายคิดว่าเมื่อเอาสองตัวนี้มาจับได้ส่ำนี้ ตัวนี้คือตัวออก ออกแล้ว 1771 นี่ออกแล้วเนาะ 37 73 73 นี่ออกสองเทื่อ 65 นี่ออกแล้ว 92 ออกแล้ว เฮามาลุ้นกันว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โต 10 โตนี่ งวดสิมามันสิเข้าบ่ แต่ที่แน่ๆ ยายมั่นใจว่าตัวนี้เข้าแท้ละ ตัวนี้ก็เข้าแท้ละ ในเมื่อเฮาเอาสองอันนี้มาใส่กันถึงขนาดนี้แล้ว มันก็สิบ่ออกให้เฮาแหน่บ่น้อ แต่อย่างมงายเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นความคิดของยาย เอามาเล่ามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ เด้อ อย่าสู่งมงาย หรือผู้ใดมีดีมีเด็ดกว่านี้ก็เม้นมาให้ยายก็ได้เนาะ อยากโทรคุยกันได้แบบไลน์นั่นนะ มันคือสิเว้ากันม่วนกว่านี้เนาะ เอาเป็นว่าตัวนี้ รับของยายไว้พินิจพิจารณาอีกแหน่เด้อ มันก็บ่กี่โตนะคะ เดี๋ยวยายกลับไปหาข้อมูลมาอีกสองสามมื้อก่อนหมู่ไทเจ้าสิได้รางวัลที่ 1 นี่ ยายสิหามาให้ ยายสิหามาให้เนาะ สิพยายามนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คอมเมนต์นั่น ข้าวนั่นกินแซ่บ กินนัว <laughs> กินแซ่บกินนัวอีหลี กินได้ กินได้ซุอย่าง โอ้ย ลวกผักตำแจ่วนี่ของมักเลย แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บางเจ้าเพิ่นก็ส่งหัวใจมาให้เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ จั่งใดก็ซ่อยติดตามกันแหน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันเร็วๆ นี้แหละ เดี๋ยวมาเด้อ